ครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องมอมอเล่คลิปนี้ก็มาเก็บตกความน่ารักของสาวไทยของเรานะครับก็คือออมศศิภาพรกับการโลดเล่นในเวียดนามในนัดที่ผ่านมานะครับก็มีโมเมนต์ที่น่ารักเกิดขึ้น เป็นช่วงที่ตอบโต้กันไปมานะครับแล้วตัวเซตก็มีการเซตบอลให้กับออม ซึ่งเป็นการเซตที่ไม่ค่อยพอดีเท่าไหร่นะครับทำให้ออมเสียจังหวะ ไม่สามารถขึ้นตบแบบปังๆได้ ออมต้องมีการเซตบอลแทนครับไปฝั่งคู่แข่ง ซึ่งก็แน่นอนนะครับ เมื่อบอลเข้ามาหาตัวออมแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ทำให้ออมเสียจังหวะ แล้วก็มีการเซตฟาวล์ครับเซตสองจังหวะทำให้คู่แข่งได้แต้มไป งานนี้เมื่อออมทำฟาวล์นะครับ ก็รีบไหว้ขอโทษเพื่อนทันที น่ารักมากๆเลยครับ ก็เป็นโมเมนต์ผ่อนคลายน่ารักของสาวไทยที่นำมาให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ อย่างออมก็ต้องขอยกนิ้วให้เลยโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทำไป top score สูงสุด ยี่สิบสาม แต้มไม่ธรรมดาครับ